คอนเทนต์นี้นะฮะ เหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to HereHem Rare Item Channel ครับผม Channel นี้เราจะมารีวิว Rare Item Comic แล้วก็ Movie Collection นะฮะ เป็นพรีเมียม งานพรีเมียมนะฮะ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ Episode นี้สปอนเซอร์โดย Shopee ครับผม ไปตำกันได้นะฮะ 360 องศา love ๆเลยครับผมว้า เราจะมาแกะกล่องและก็ รีวิวไปด้วยกันนะฮะสำหรับเจ้า Velocity Suit Spider-Man นะฮะ เป็น Spider-Man ที่อยู่ในเกมครับผม Gamerverse นะฮะ Marvel Gamerverse Spider-Man นั่นเองนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น Marvel Legends นะฮะ Hasbro Demo Goblin Wave นะฮะ Build a Figure นะฮะ นี่ก็เป็น Artwork ของ Velocity Suit Spider-Man นะฮะ แล้วนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็กลับด้านกันนะ Artwork นะฮะ โอเคครับผม ด้านบนก็เป็น กราฟิกที่ลักษณะเป็นใยแมงมุมนะฮะ พาดไปพาดมานะ4บวก4ปีขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะฮะ ประมาณนั้น นะเรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่ก็คือproduct shot ของ Spider-Man Velocity Suit นะฮะ นี่ก็เป็น Demo Goblin Wave Demo Goblin Build a Figure นั่นเองนะตัว BAF นั่นเองครับผม นี่ก็เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือ figure ใน wave นี้ครับผม โอเค ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับผม เป็นบาร์โค้ดคำเตือนนู่นนี่นั่นนะฮะ เรามาดูเนื้อเรื่องของเจ้าตัว Spider-Man ตัวนี้กันหน่อยดีไหมฮะ ก็ สักเล็กน้อยครับผม Spider-Man ตัวนี้ก็คือSpider-Man Velocity Suit นะครับ Suit ออกเสียงยากนะจริงๆ ไอ้คำว่า suit เนี่ย suit นะฮะ นั่นแหละนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็เป็น costume ของเจ้าตัวนี้นะฮะ เวลาที่เราเห็นในเกมนะฮะ หรือแม้กระทั่งการแต่งคอสเพลย์นะฮะ หรือแม้กระทั่ง ลายเส้นที่ดูเป็น comic นะฮะ แล้วก็เราก็จะเห็นตาม artwork ในเกมครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ซึ่ง translate จากเกมมาสู่ figure ได้แบบว่า แม่นยำ แล้วก็เนียบกันเลยทีเดียวในการเดินเส้นสายของเจ้ากราฟิก รูปแมงมุมตรงหน้าอกเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่า สวยจริงๆนะฮะ Spider-Man เดินทางมาไกลขนาดไหนนะฮะ นี่ก็เป็น Spider-Man ใน MCU ล่าสุดที่เป็นชุดดำแดงครับผม แล้วก็มีSquinty Eyes นะฮะ คือตาสามารถ แสดงอารมณ์ได้นะ เป็น expression ของชุด Spider-Man นะฮะ โดย Spider-Man ทั่วไปเราก็จะเห็นเป็นแดงน้ำเงินครับผม แดงน้ำเงินขาวนะฮะ อย่างกับธงชาติไทยนะฮะ และในเวลาเดียวกันก็อย่างกับธงชาติ USA หรือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเขาไปเป็น เหมือนกับเด็กฝึกงานของ Iron Man ไปแล้วนะฮะ ซึ่ง นะเรียกได้ว่ากลายเป็น Iron Spider นะฮะ ก็ล่าสุดที่เราเห็นเขาน่าจะเป็นอันนี้แหละนะฮะ Iron Spider แล้วก็เป็น Iron ไม่ใช่ Iron เป็น Spider-Man ชุดดำแดงนี่แหละครับผมใน MCU นะฮะ ส่วน Spider-Man ที่เป็น comic ก็นั่นแหละนะฮะ inspire เดียวกันกับตัวนี้นะฮะ เป็น Spider-Man แดงน้ำเงินนั่นเองครับผม นี่ก็เป็นแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินอยู่นะครับ แล้วก็มีสีดำด้วยนะ แต่ว่าตาเนี่ยมีความ ดีไซน์รู้สึกพิเศษดีนะฮะสำหรับตาตัวนี้นะ โอเคเรามา unbox กันเลยดีกว่าครับผม เรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะ ตัวนี้ HereHem ได้สปอนเซอร์มาแบบว่า ไม่มี ชิ้นส่วน BAF ครับผม ไม่มีชิ้นส่วน build up figure นั่นเองนะฮะ เราเอาคัตเตอร์สกิดเทปกาวที่สลักตรงนี้มานิดเดียวนะฮะ เสร็จแล้วก็ ใช้ คัตเตอร์ดันดันฝานะฮะ เพื่อเราจะ save กล่องเอาไว้นะฮะ เพื่อที่จะเอากล่องไปขายนะฮะ สำหรับใครที่จะขายกล่องนะฮะ เราก็เมาส์ไปในหลายคลิปพอสมควรนะว่า เวลาเราเข้าไปดูใน AliExpress ที่เป็น Product นะ Product ที่มีแพ็กเกจเนี่ยจะอีกราคาหนึ่ง Product ที่ไม่มีแพ็กเกจจะอีกราคาหนึ่งนะฮะ packaging นี่ทำให้เขาเรียกว่าอะไร art มันทำให้ของแพงขึ้นโดยไม่มีสาเหตุหรือเปล่านะฮะ แบบ เดี่ยวของพี่นกอุดมนะฮะ โอเคครับผมเรามา แกะออกมาอย่างกับลิ้นชักนะฮะ เอ๊ะทำไมติดเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เหมือนจะติดบางอย่าง น่าจะติดแฟบหรือเปล่า โอเค ด้านหลังก็background ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นน้ำตาลอมเทาธรรมดานะฮะสำหรับตัวกล่องนะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นปูม Velocity Suit Spider-Man นะครับ เรามาดูนี่เลยดีกว่าจะหลุดร่วงออกมาแล้วนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นเขาเรียกว่ามีคำเตือนนะฮะ อย่านำเข้าปากนู่นนี่นั่นนะฮะ มีเกือบทุกภาษายกเว้นภาษาไทยนะฮะ เราคงไม่ได้ลงลึกในส่วนของตัวคู่มือคำเตือนนะฮะ นี่ก็เป็น background ที่อยู่ด้านหลังของตัว figure นะฮะ ซึ่งสามารถเอาไปกางออกได้ กางออกได้แล้วทำเป็นฉาก ในการถ่ายรูปได้นะฮะ ใครอยากทำก็ลองดูนะฮะ ไหนๆเขาก็ปริ้นมาได้เนี้ยบขนาดนี้แล้วนะฮะ เนี้ยบแล้วก็สวยแล้วก็สีก็ดีอะไรก็ดีนะฮะเอาไปใช้กันได้นะฮะ ส่วน HereHem นั้นคงจะใช้ฉากขาวมินิมอลแบบนี้ต่อไปเพราะว่า HereHem รู้สึกว่ามัน clean มันดูง่ายดีแล้วมันก็โอเคดีนะฮะ นะสำหรับใยแมงมุมที่มากับตัว Spider-Man ตัวนี้ก็เรียกได้ว่า เป็น accessory ชิ้นใหม่ที่ Marvel Legends ไม่เคยให้เรามาเลยนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่ accessory ชิ้นนี้ถูกผลิตขึ้นมานะฮะนั่นแหละนะฮะ ใน community ที่ต่างประเทศนะก็บอกว่านี่เป็นชิ้นแรกนะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับชิ้นนี้มันจะไปยังไงเรามาดูกันนะฮะ เราก็มา unbox เจ้าตัวSpider-Man เอาแขนออกเลยแล้วกัน แล้วก็ แขนสองข้างนะฮะตามด้วยการดันเท้าจากข้างหลังนะฮะเอามือซ้ายเนี่ยดัน นะฮะ ดันเท้าจากข้างหลังออกมา โอเค แล้วก็ดึงลำตัวมาเลยครับผม ออกง่ายแค่นี้เองนะฮะ นี่ก็เป็นถาดพลาสติก คงไม่ได้ มีอะไรมากนะฮะ ถาดพลาสติกก็คือถาดพลาสติกนี่แหละฮะ เป็น Velocity Suit Spider-Man ครับผม เรียกได้ว่า ดู Portrait กันหน่อยนะฮะ Portrait เรียกได้ว่า โอ้ สวยงาม พริ้วเลยฮะ พริ้งสวยพริ้งสวยพราวๆนะฮะ มา สุดยอดจริง เรามา compare กันสักเล็กน้อยเกี่ยวกับ story ของมันนะฮะ เจ้าตัวVelocity Suit Spider-Man นะ เรียกได้ว่า โอ้ เดินออกมาจากเกมกันเลยทีเดียวครับผม ว้าลองหันแบบในมุมที่ใช่นะ แล้วลองดูในเกมว้าโอ้แทบจะเป๊ะเลยนะฮะ อีกนิดเดียวแค่นั้นเอง จะมีเหลี่ยมมุมบางส่วนในดวงตาอะไรอย่างนี้นะฮะ ที่ไม่ได้ตรงนะ แต่มันก็เป็นแค่ minor complaint นะฮะ มัน minimal complaint มากเลยนะ มันแค่เล็กน้อยมากเลยนะฮะสำหรับโดยรวมนะ ภาพรวมที่ออกมาแล้วแบบว่านะ figure ออกมาได้ขนาดนี้นะฮะ โคตรสวยนะฮะ โคตรเท่ อย่างกับเดินออกมาจากในเกมเลยนะฮะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบสวยจริงๆนะฮะตัวนี้นะ สุดยอด สุดยอด HereHem ถูกใจสิ่งนี้ครับผม โอเค นั่นก็เป็น ในส่วนของ Portrait ที่ HereHem อยากจะขยี้ให้ดูนะฮะ ว่ามันก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ articulation หรือว่าจุดขยับกันดีกว่านะฮะ เงยหน้านะฮะ โอ้โห เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ นะฮะ เงย โอ้โหเงยได้เยอะเลยเนี่ย นี่ทำท่า jumping pose นะฮะ หรือว่ากระโดดปล่อยใยอะไรอย่างนี้นะ แล้วเงยได้ขนาดนี้นะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากนะ สุดยอด โอเค แล้วก็มองต่ำในขนาดนี้นะฮะ ก้มต่ำ ก้มต่ำนะฮะ ก้มต่ำสิคะ ก้มต่ำ โอเคนะฮะ หูพี่ไม่ดีนะฮะ มีก็ไม่ได้ดูนะฮะนะ contemporary เหลือเกินนะฮะร่วมสมัยนะกันเถอะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น หยักหัวได้ไหมนะฮะ เอียงหัวได้นิดหน่อยเอียงคอได้นิดหน่อยนะฮะโอเค แล้วก็หมุนหัวซ้ายขวานี่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะโอเคส่วน กางแขนนะฮะ กางแขนได้แค่ไหนนะฮะสำหรับ หัวไหล่นะก็ได้แบบนี้ประมาณนี้ครับผมจริงๆ เราจะ extreme ให้ไปมากกว่านั้นเนี่ยก็พอได้นะดูว่าไม่ได้แล้วนะฮะหรือเราก็แค่เปลี่ยนมุมนะฮะนะอยากจะ extreme เราก็เปลี่ยนมุมแค่นี้เองนะฮะแล้วก็หมุน bicep โอเคไหมฮะก็ adapt เอานะฮะถ้าอยากจะ extreme ใช่ไหมฮะแต่มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะแต่ก็กางได้ประมาณนี้โอเคแล้วก็หมุนแขนไปข้างหน้าหมุนแขนไปข้างหลัง bicep หมุนได้นะฮะแล้วก็ double joint ที่ข้อศอกนะฮะ double joint ที่ข้อศอกแต่ว่ามันเป็น figure ใหม่นะมันจะฝืดๆนิดนึงนะฮะตรงข้อศอกนะ herehem พยายามดันไปนะโอเคดูข้างนี้แล้วกันนะฮะ นี่นะฮะ double joint ที่ข้อศอกสามารถ blend เข้ามาได้ถึงขนาดแบบว่าขนาดนี้เลยนะฮะคือแตะตาได้เลยนะแบบไซคลอปนะปล่อยเลเซอร์นะฮะอะไรประมาณนั้นนะโอเคครับผม bicep หมุนได้นะฮะไม่แน่ใจว่าถึงไปแล้ว bicep โอเคเลย bicep ไปแล้วเนาะ โอเคนี่ก็ ข้อมือหมุนได้นะฮะ I love you นะฮะปล่อยใหญ่ในเวลาเดียวกันนะโอ้ข้างหลังนี่เป็นเส้นๆแบบว่าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ herehem ถูกใจสิ่งนี้ครับผม หมุนข้อมือได้นะฮะแล้วก็ up and down ได้นะฮะมี hinge นะฮะ hinge ก็คือไอตัวที่เหมือน disc brake เหมือนจานนะฮะเหมือนจานที่สามารถอันนี้จะฝืดหน่อยนึงนะข้างนี้นะโอเคเรามาดูข้างนี้นะฮะ ข้างนี้ก็ นี่นะฮะข้อมือ hinge up and down นะฮะหมุนข้อมือได้นะฮะโอเคครับผม นี่ก็เป็นส่วนของมือนะฮะเรามาดูในส่วนของกล้ามท้องนะฮะกล้ามท้องก็ก้มต่ำนะฮะก้มต่ำสิคะก้มต่ำนะฮะโอเคนี่ก้มต่ำได้ประมาณนี้นะฮะโอเค แล้วก็ หงาย เงยตัวนะฮะแหงนนะฮะ โอเคแหงนตัวได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอวหมุนได้นะฮะ waist swivel นะฮะ กางขาได้ประมาณนี้นะฮะ ยิมนาสติกไหมก็ไม่ถึงระดับยิมนาสติกขนาดนั้นนะฮะไม่ใช่ full split นะฮะแต่ว่า ก็มีเตะขาไปได้ประมาณนี้เตะมาข้างหลังนะฮะแล้วก็ upper thigh cut นะฮะ แล้วก็ double joint ที่หัวเข่าครับผม double joint ได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มี ankle นะฮะข้อเท้าก้มลงข้อเท้าเงยขึ้นนะฮะแล้วก็เอียงข้อเท้าได้นะฮะ เอียงข้อเท้าซ้ายขวาได้ครับผม ankle pivot นั่นเองนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นจุดขยับของ Spider-Man Velocity Suit นะฮะหรือว่า articulation นั่นเองครับผม โอเค เราอาจจะ ตั้งท่านิดนึงนะฮะ นะ แล้วก็ยืน <laughs> แอคท่านิดนึงแอคท่านิดนึงขอนิดนึงนะฮะ action figure นะก็ขอแอคท่าสักหน่อยนะฮะ เราอาจจะต้อง ตั้งขาให้ดูโอเคกว่านี้นะ ซึ่งจะยืนได้นะฮะเพราะเราจะไป Art of Compare ครับผมเนื่องจากว่าข้อเท้ามีอาการตึงๆหน่อยนึงนะ โอเคเรามาใช้ตัวช่วยกันดีกว่านะฮะ ตัวช่วยก็คือ ตัวจับนั่นเองครับผมขาตั้งนั่นเองนะ แล้วก็ตั้งไปเนื่องจากว่าข้อเท้ายังมีความฝืดนะ herehem จะ ใช้ขาตั้งไปก่อนเพราะว่าคลิปมันจะได้ไม่นานเกินไปนะฮะ นะ โอเคครับผมก็ยืนเอียงๆแบบนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะก็รู้สึกว่า personality pose ได้ดีโอเคอยู่ใช่ไหมฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่ใช้ขาตั้งก็ได้แล้วเนี่ยโถเอ้ยนะฮะ แต่อาจจะ ระแวงนิดนึงที่จะล้มลงไปเพราะว่าข้อเท้าเราไม่ได้ตั้งค่าให้ดู เราไม่ได้ตั้งค่าข้อเท้าให้เป๊ะมากนะฮะก็ได้ประมาณนี้นะ ข้อเท้าเดี๋ยวนะ ขอหมุนนิดนึงนะฮะ น่าจะหมุนได้แล้วก็ตั้งได้แล้วมั้งนะฮะคงไม่มีอะไร โอเค Art of Compare กันดีกว่าครับผมว้า เจ้าตัว Spider-Man Velocity Suit ตัวนี้นะฮะ Velocity Suit Compare กับ The Batman Who Laughs นะฮะ DC Multiverse McFarlane Toy ครับผมเป็นลูกรักของ herehem เลยนะฮะตัวนี้นะโอเคยืนแบบยืนไม่อ้าขามากแล้วกันนะเอาแค่ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นการสเกล ร่วมกันนะฮะของ McFarlane กับ Marvel Legends นะฮะนะ McFarlane DC Multiverse จะเป็นสเกล7นิ้วนะฮะนี่เป็นMarvel Legends จะเป็นสเกล6นิ้วครับผมซึ่งสามารถเล่นกันได้นะครับเพราะว่า Batman Who Laughs เป็นปีศาจก็จะตัวสูงโย่งโย่งยาวๆนะครับตามสไตล์ปีศาจนะครับ ตัวต่อมานะครับที่ herehem ภูมิใจนำเสนอนะครับ ก็คือ Emma Frost White Costume Hellfire Club นะครับ Custom Made by herehem ครับผม นี่ก็เป็นFemale Figure นะฮะที่เป็นลูกรักของ herehem นะฮะ เวลาสเกลกับ Spider-Man นะฮะ Spider-Man เนื่องจากว่าเป็นคนที่อยู่ในชุดนะ ก็จะมีความสูงกว่า Figure ที่เป็น female นะผู้หญิงตัวผู้หญิงนะฮะนั่นเองนะฮะโอเค นั่นก็เป็น compare กับตัวลูกรักของ herehem ทั้ง 2 ตัวนะฮะ ตัวต่อมาที่อยากจะ compare ให้ดูนะฮะเรียกได้ว่าเป็น show off สักเล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้โอ้โหโคตรคุ้ม โคตรเท่ โคตรสวยนะฮะ เป็นตัว herehem ยกให้เป็นหนึ่งใน figure ที่ดีที่สุดแห่งปี 2020 เลยนะ ก็คือ Devastator Batman ผสม Doomsday นั่นเองครับผม Devastator นะฮะ เป็น Dark Knight Death Metal นะฮะ Dark Knight Metal นะฮะ นี่เป็น figure ที่ราคาพอๆกันกับ Spider-Man Velocity Suit เลยนะ คือ 2 ตัวเนี้ยนะราคาพอๆกันเลยนะ แต่เนื้อพลาสติกตัวเนี้ยโคตรเยอะแล้วก็ดีไซน์ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะโหคุ้มมากตัวนี้นะ แต่ว่าถามว่าตัวนี้ได้พลาสติกคุ้มก็จริงแต่ Spider-Man ก็เป็น character ที่ตัวเล็กปราดเปรียวว่องไวเป็นนินจานะฮะ เป็น ฮีโร่ที่นะฮะมี character คือ character ต้องตัวเล็กอ่ะก็ต้องตัวเล็กนะฮะอะไรแบบนั้นนะฮะ ก็เรียกได้ว่า สวยคนละแบบนะสวยคนละแบบ โอเคครับผม นั่นก็เป็นเอมมาฟอสเราออกจาก scene ไป เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ herehem ภูมิใจนำเสนอครับผม ก็คือ SH Figuart นะฮะWonder Woman 1984 ครับผมหรือว่าคุณแม่ของเรานั่นเองนะฮะ เกลกาดอตนะฮะ SH Figuart ก็สเกลกับ Marvel Legends ได้ดีทีเดียวเลยนะฮะ เป็นตัวที่1ต่อ12 กับ1ต่อ12 นะ ก็เรียกได้ว่า Wonder Woman อยู่ในท่า running jumping อยู่นะฮะ ก็อาจจะมีความ ไม่ได้ยืนปกติว่างั้นเถอะนะฮะนะนั่นก็เป็น Art of Compare ในวันนี้ครับผม เรามาให้คะแนนเจ้าตัว Spider-Man นี้กันดีกว่านะฮะ ทุกคนคิดว่า Spider-Man Velocity Suit ตัวนี้นะฮะ ควรได้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ herehem คิดว่า จุดขยับโคตรดี นะฮะ Extreme มาก ๆ สมกับเป็น character Spider-Man จัดท่าได้ดีมากนะฮะ การลงสีเนี้ยบมาก ให้อารมณ์แบบ solid มากนะฮะ อารมณ์ประมาณ Iron Man Mark 85 เลยนะฮะ Mark 85 นะฮะ คือมีความรู้สึกว่าการลงสีเนี้ยบเส้นสาย clean มาก ๆ นะฮะ ชุดเกราะ ก็ให้อารมณ์แบบ Iron Man จริง คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็น Iron Spider อีกเวอร์ชันหนึ่งเลยก็ได้นะฮะ เจ้าตัวนี้นะ จุดขยับดีลงสีดี character design ดีนะฮะ ไม่รู้จะหักอะไรเลยนะฮะ หักอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ คือของแถมนั่นเองนะฮะ Accessory ซึ่งให้มาอันเดียวนะฮะ ก็คือใยแมงมุมมันเนี้ยนะฮะ คือไม่ได้ให้มือเปลี่ยนอันอื่นมาเลยนะฮะ นอกจากมือกำข้างขวาแล้วก็มือปล่อยใยข้างซ้ายนะฮะ ก็เรียกได้ว่าปล่อยใยเนี่ยก็จำเป็นต้องปล่อยข้างซ้ายอย่างเดียว นึกออกไหมฮะ ต่อยก็จำเป็นต้องต่อยข้างขวาอย่างเดียว เพราะว่าให้มือมาแค่นี้จริงๆนะฮะ ถ้าให้มือมาข้างขวาปล่อยใยได้ด้วยเป็น I love you นะฮะ ข้างซ้ายเป็นมือกำหมัดนะ ก็จะดีมากเลยนะฮะหักเป็น1คะแนนสำหรับของแถมแล้วกันนะฮะ accessory นะฮะ ซึ่ง ก็เป็น minor complaint นะฮะ เล็กน้อยจริงๆนะฮะ ถ้าเทียบกับความสวยของตัวนี้ที่ translate ออกมานะ คือ transform จากโลกแห่งเกมนะฮะ transform จาก โลกแห่งเกมนะ มาสู่ figure ที่เป็น ตัวที่เขาเรียกว่า 3D อยู่ใน physical world นะฮะ translate ออกมาได้แบบ โคตรโคตรสวยนะฮะ โอเค อันนี้ก็พูดมาถึง art story เนาะที่จากเกม หักอย่างเดียวไป accessory นะฮะ1คะแนนครับผมก็ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะ show off ให้ดู นี่ก็เป็น accessory ปล่อยใยใยที่ครอบ ไปบริเวณหัวไหล่นะฮะ กับคอนะนี่ก็คือเวลาที่สไปเดอร์แมนยิงใยใส่ตัวร้ายนะฮะ แล้วยับยั้งตัวร้ายไม่ให้ขยับ เจ้า accessory ตัวนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียว แต่ให้มือมาแค่นี้นะฮะ ก็หักเป็น1คะแนนนะฮะ ถ้าอย่างนั้นสไปเดอร์แมนตัวนี้นะฮะ ก็ได้คะแนนไปนะฮะ 9 เต็ม 10 แล้วกันครับผมว้าว herehem ถูกใจสิ่งนี้นะฮะ ชอบตัวนี้มากเลยนะ มัน solid อ่ะ มันดูแน่นหนา มันดูเนี้ยบนะฮะ การลงสีอะไรนะ ดีไซน์ก็ดูเนี้ยบนะฮะ โอเคครับผม ใครสนใจ Action Figure นะครับ ก็ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ Episode นี้สปอนเซอร์โดย Shopee ครับผม ไปตำกันได้นะครับ ผู้ดีกับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเป็นกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครดูใน Facebook ก็ get notification แล้วก็ see first ได้นะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม Love love ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ herehem ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ